สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Hengjear Gaming นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ในวันที่ชื่อว่า Build A Boat For Treasure นั่นเองนะครับผม นี่ผมจะมาสอนวิธีการรับดาบสีฟ้านั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นให้สร้างเรือนะครับ หรือจะซื้อเจ็ตอันนี้มาก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยเจ็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างเรือไป เอาเออยังไม่ได้กดให้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ๋อกดผิดช่างมันแล้วกันไม่ใช่ดิ ต้องเอาไอ้อันไหนนะ นี่นี่นี่กดเข้าไปใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ที่บังคับนี่แหละ เราจะไปที่น้ำตกทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมเก็บขวดพวกนี้ด้วยครับ ขวดลอยน้ำตรงนี้เนี่ย ผมจะทำได้หรือเปล่า ไปลงน้ำตกทางซ้ายตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่เดินเข้าไปเลยที่น้ำตกตรงนี้ จะมีห้องลับอยู่นะครับ นี่ แล้วก็กดนี่จะมีบอกอยู่แล้วเนี่ยสีเหลืองแรกก็คือต้องเป็นสีเหลือง อ่ะโอเค สีเหลือง สีแดง ดูตรงนี้เอาได้ครับ สีเหลือง สีแดง ไปสีชมพู นี่นี่สีฟ้า แล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับผม สุดท้าย นี่แล้วประตูก็จะเปิด ครับนี่ ซึ่งประตูเปิดแล้วต้องกดสีเพิ่มนะครับให้กดสีเหลือง สีเขียวเข้ม สีม่วง สีดำ เอ้ยกดผิดกดผิด ต้องสีดำสีม่วงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงกดผิด เหลือง เขียว ดำ ม่วง นะครับ ม่วง ม่วง แล้วก็ดำอีกรอบ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอ้า ทำไมไม่ได้ เอาตรงสีดำมันต้องจมไปนะ แต่ทำไมมันไม่ได้อะ สีเหลือง สีเขียว สีดำ สีม่วง สีดำ เอ้า มันไม่ได้อะครับ นี่นะประตูเปิดหมดแล้วนะ ต้องกดโค้ดที่เพิ่มไม่ใช่เหรอ เนี่ยสีดำ สีเหลือง สีเขียวเข้ม สีดำ สีม่วง แล้วก็สีดำ ยิ่งไอ้สมุดสีดำมันควรที่จะจมลงไปเลยครับ แต่ทำไมมันไม่จมอ่ะ นั้นเริ่มใหม่แล้วกันนะครับ มาเอาอีกอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ นี่ให้เดี๋ยวผมสปอนเรือไปก่อน นี่ตรงนี้ นี่ ก็ไปที่เดิมนะครับ น้ำตกซ้ายด้านซ้ายเหมือนเดิม มาแล้วก็มานี่นี่น้ำตก มาโอเค มีคน หนึ่งอยู่นี่ ให้กดตามสีประตู นี่ไปนู่นแล้วแล้วก็สีบานเย็นนะครับ บานเย็น บานเย็น สีฟ้า แล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ โอเค เปิดแล้ว สีเหลือง สีเขียวเข้ม สีดำ สีม่วง สี ดำ เออเพื่อน เดี๋ยวรอเพื่อน จัดการก่อนนะครับ ทำไม่เป็น สีเขียว สีดำ สีม่วง สีดำ เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนดีกว่า ดีไหม เดี๋ยวนึงนึง ความพยายาม อันนี้เดี๋ยวกัน พยายามพยายาม เดี๋ยวตอนนี้ดิเพื่อนจัดการให้ได้ไหม เฮ้ยนี่เรามาแล้วมาแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมีเสียงนี่นะครับเนี่ย มามาเพื่อนมาเข้ามานี่ยังไงครับนี่ ให้กดตามแบบสีดำสีม่วงสีดำนั่นนะครับเพื่อนทำยังไงถึงได้ครับนี่แล้วตรงนี้ปืนนี่มันจะยิงขวดแก้วลอยน้ำไปนะครับนะยิงไปแล้วครับ ปล่อยให้มันยิงเสร็จนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันยิงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ยิงเสร็จแล้วประตูจะเปิดนะครับเรา อ่า นี่นี่นี่ตรงนี้ ให้ลงไปเลยนะครับ นี่ลงมาตรงนี้ แล้วแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเรียกเพื่อนมาก่อน เออนั่นแหละสวยเพื่อน มามามาเพื่อน นี่ให้ตรงนี้ตรงกลางจะเป็นหนีตรงนี้ เจอตัวนี้ อันนี้เป็นตัว B ใช่ไหม นิดนึง ตัว B เดี๋ยวเพื่อนจัดการให้เพื่อนจัดการเนี่ยจำไม่ได้เขาจำไม่ได้ครับ เพื่อนก็ได้อะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อใช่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  เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่แบบนี้นะครับเนี่ยต้องทำเป็นแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจำภาพนี้ไว้นะครับจำภาพนี้ไว้ครับแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับนี่ เออนั่นแหละนี่ตรงนี้นะครับภาพนี้ไว้นะครับ จำไว้นะครับอ่ะแคปหน้าจอนี้นะครับโอเค ตรงนี้จากนั้นก็เลอลงไปนะครับระวังอย่าตกนะครับ มาเราก็มากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ประตูมิติไม่เปิดแหละ เดี๋ยวนะ เฮ้ยประตูมิติทำไมไม่เปิด เดี๋ยวนะ เพื่อนทำอะไรกับอันนั้นหรือเปล่า โอเคก็ปกติดีนี่ ตูมิติทำไมมันไม่เปิดอ่ะ เพื่อน เพื่อนไปแล้ว เออ เพื่อน เพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวนึงไปหาเพื่อนกัน เดี๋ยวยืนรอเพื่อนแล้วกัน ว่าแต่ว่าทำไม อ้อหรือว่ากดปุ่มสีแดงเหรอ จริงๆประตูมิติมันควรจะเปิดนะคะ แต่ทำไมไม่เปิดสับสวิตช์ตรงนั้นไปแล้ว ทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวก่อนเพื่อนต้องมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเพื่อนก่อน เพื่อนคนเมื่อกี้ที่มา อยู่ไหน เกิดปัญหาข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับ ประตูมิติ เอ้ย ทำไมมันไม่เปิด ประตูมิติ ทำไมไม่เปิด งั้นลองใหม่แล้วกัน งั้นก็นะครับ <laughs> ลอง ลองใหม่อีกรอบนะครับ ก็มากดเหมือนเดิม สีเหลือง สีแดง สีชม สีบานเย็น สีฟ้า อย่าพยายามอย่ากดผิดนะครับ อย่ากดผิด สีเขียวอ่อน <laughs> นะครับ แล้วก็สีเหลือง สีเขียวเข้ม สีดำ สีม่วง สีดำ น่ะ ทำไมผมทำคนเดียวแล้วมันไม่ได้อะ เหลือง เขียว ดำ ม่วง ดำ นี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว เออจริงด้วยนี่หว่า ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้เนี่ย เออก็ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมผมลืมผมลืม ที่ผมบอกไว้ว่าต้องถ้าเป็นเสียงนี้นะครับมันนะ ก็กดตามนั่นแหละครับให้ปืนนี้มันขึ้นมา ไป ประตูเปิด อ่าตรงกลางเป็นรูปนั้นเนี่ยเนี่ย ทำเป็นรูป แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงกลางทำเป็นแท่งยาวๆมา เฮ้ยกดผิด <coughs> นี่ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ ตัว R นะครับ เฮ้ยถ้ากดผิดนี่ว่ะผิดหรือเปล่าวะ ถูกป่ะเนี่ยนี่แบบนี้โอเค ใช้ความจำล้วนๆนะคะเมื่อกี้ ตรงนี้เหรอโอเค ให้ทำเป็นรูปนี้นะครับนี่ แบบนี้ ใช่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค แบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว อ๋อ ให้เติมตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้ แล้วจากนั้นก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิม นั่นเอง กดสวิตช์ มาแล้ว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 โอ้ได้แล้วเว้ยได้สำเร็จแล้วเว้ย สำเร็จเลย โอ้โหเสียงโคตรน่าตื่นเต้นนะครับ อือหือต่อไปเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยเทพปากัวอย่างเทพเทพออบบี้อย่างผมจะผ่านไปได้ไหม แต่ผมไม่ค่อยถนัดในคอมนะผมถนัดใน iPad ไป วู้วู้วู้ เฮ้ยตัวเล็กแล้วตัว ต่อไปต้องไปสู้กับบอสนะครับเออ ขอร้องผ่านเถอะ <laughs> ขอร้องผ่านเถอะนะครับ อ่ามา มาแล้ว you ที่เขาเขียนว่า you win อย่าไปเชื่อมันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ถ้าเราขึ้นไปตรงนั้นน่ะมันจะมีบอสโผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอเช็ดมืออะไรให้มันไม่ลื่นกันนะครับ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ อ่าเตรียมตัวเตรียมใจนะครับอืม มา เตรียมความพร้อมก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวตาย หายใจลึกๆ <laughs> ไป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  น่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับโอ้โหมาแล้วนะฮะทุกคน ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับอือฮึ อืมทำท่าโกรธแล้วครับทำท่าโกรธนะครับ เออไวรัสเข้ามาเลย <laughs> เนาะ มาแล้วครับหลบเสานี่ให้ได้นะครับนี่ หลบเสาแนวแบบโอ้ นะครับ หลบเสาแบบแนวตั้งนี่ <coughs> หลบเสานะครับหลบเสาไปหลบหลบไป อย่าเผลอไปแตะเสานะครับ โอ้โอ้โอ้ แตะแล้วเลือดมันจะลดนะคะไม่ถึงกับตายทันที โอเคสมาธิดีๆนะครับผมจะไม่พูดแล้วกัน ขอใช้สมาธิอยู่ นะครับ <laughs> รอบต่อไป เสาแบบ เสาแบบสองชั้นนะครับ เออแบบเนี้ย โหอันนี้ยากนะครับเนี่ย ถือว่ายาก สุดๆไปเลยนะครับ โปรดภาวนาให้ผมชนะด้วยนะครับ <laughs> ด้วยการกดไลค์เหมือนกัน กำลังใจ ต้องการมากเลยช่วงนี้ ตอนนี้ เออเฮือเรียบร้อยฮะ ว่าแต่คุยกับท่านผู้ชม โอ้ยเราจะตายแล้ว ไม่มีทางสลอก เอ้า เฮ้ยโอเคขอบคุณมากครับ ฮิวให้นะครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ เวลาเข้าอีกแล้วเหรอครับ วัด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  มันแดงแล้ว แดงมาแล้วนะครับ นี่ ยากเออเออประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เดี๋ยวจะต่อไปละเออนั่นแหละสวย เฮ้ย อันนี้ยากไหมเฮ้ย อันนี้ยาก โอ้โห ยากจริง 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 หาพื้นที่ดีๆนะครับ เออ นั่นแหละ พื้นที่ก่อน เออ ไม่สวยเลย เออ ไม่สวย ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย เออ ไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวยเลย เออ ไม่สวยเลยครับ ไม่สวยเลยครับ ไม่สวยเลย ขอ ขอ ขอฮิวได้ไหมครับ ขอฮิว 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 เออ ขอฮิวนะครับ ขอฮิวนะครับ ขอฮิว เฮ้ย มันเริ่มเข้มแล้ว แล้ว แล้ว คือ นะครับ เอาตาย ไม่ จบกัน โอเค ฉันชนะ อ๋อ โอเคครับ ผมรู้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณก็จะเริ่มใหม่แบบนี้แหละครับ อือฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรายังเริ่มใหม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตายแล้วจะเป็นอะไร ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ก็ถือว่าดีจัดๆเลย <laughs> แต่ก็ อ่า ตัดคลิปเนาะ ตัดคลิปเลย ตัดคลิปไปจนกว่าจะเป็นสิ่งที่ผมใหม่ๆเจอนะครับ อืม เจอใหม่ๆ เออ ว่าแต่ อ่า อะไรวะ โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว อืม เป็นยังไงต่อครับ คุณบอสครับ คุณครับ คุณรีบรีบ เดี๋ยวเรารอเป็นสีแดงก่อน อืม บอกเลย บอกเลย อืม ต้องกระโดดหลบ เนี่ยนะครับ เออ นั่นแหละ พยายามเลือกที่ยืนให้ดีๆนะครับ ถูกๆ เออ นั่นแหละ <laughs> ยังไม่น่าจบอีกอ่ะ ที่ยืนผมใช้เปลืองมากเลยครับเมื่อกี้ อือหือ คำนวณ เออ นั่นแหละ ว่าอย่าโดนนะครับ มาจุดเริ่มของเรานะครับ มา พอมันต่อยมาโหให้เดินหนีนะครับ อึ๊บ นี่ ใช้สูตรผมนะคะ อย่าลืมนะครับ ใช้สูตรผม มา พื้นดินกลับมาแล้ว คุณบอสครับ ต้อง เราต้องรอปุ่มสีแดง นี่นั่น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 แหละ กดปุ่มฆ่าตัวตายไปซะ เจ้าบอส น้อยเลย บอส สัญญาณแจ้งเตือน โอ้โห เออ เป็นไรไหมเนี่ย ตัวสีขาวหมดเลย เฮ้ยเหมือนปล่อยจรวดแมปมานะเลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มา มาแล้ว นี่ดาบนะครับสีฟ้า ถามว่า เย้ได้มาแล้วครับแสดงความยินดีนะครับกดไลค์ให้ผมยังครับ ถ้าไม่กดไลค์โอ้ยอุตส่าห์ ทำแทบตายนะครับผมเนี่ย ตายไปตั้งหนึ่งรอบนะครับ มา เดี๋ยวผมมามาที่นี่นะครับเอาเอาวัตต้าของเราไปเลยตรงนี้ สัญลักษณ์นะครับแปลภาษาไทยตรงนี้ แล้วก็ นี่เป็นไงดาบแห่งความจริง ของลุตโซ ไม่พูดแปลถูกก็เปล่า Google มันแปลมั่วอยู่แล้วนะครับ เอาไปเลย นี่นะครับนี่เอา ตรงนี้ก็ เนี่ยครับไอ้ที่ของฟรีอยู่อันนี้นะครับนี่อันนี้ redeem code นะครับ โค้ดน่ะเหรอ เอ่อผมสอนแค่นี้แล้วกันไอ้พวกนี้ไม่สอนนะอืมนะครับ มารอโหลดก่อนแป๊บนึง ในที่สุดนะครับเราก็ได้ดาบสีฟ้าแสนยากลำบากกว่าจะได้มานะครับผม กว่าจะได้มานะครับผม ที่เห็นแค่นี้นะครับผม อัดมา อันนี้รอบที่สามแล้วนะครับเพราะว่ารอบอื่นผมทำไม่สำเร็จนะครับ อ่าสารภาพนะครับ ท้ายคลิปนี่เป็นยังไง สีดาบสีฟ้าทุกคนเห็นใช่ไหมครับ โอเคทุกคนเห็นนะครับดาบสีฟ้านี่แหละครับ ว้าวเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปถ่ายคลิปหน้าด้วยนะครับผม นี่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 เป็นไงเป็นไงโอ้ว้าว ใครยังไม่ได้ไปเอามาไปเอามานะครับก่อนถ้าก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับผม ถ้าหมดเขตแล้วไม่ได้อย่างเช่นดาบสีเขียวเนี่ยหมดเขตไปแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ก็ <laughs> นั่นแหละครับผมก็ยังไม่ได้นั่นแหละเนี่ยดาบสีฟ้าเดียวอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ